สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องฟองฟู่กันนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะก็คือขวดน้ำเปล่าๆนะคะ น้ำส้มสายชู สี กรวยนะคะ แล้วก็ Baking Soda ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูตัวนี้นะคะ ไปสักประมาณครึ่งขวดที่เราขีดไว้นะคะ ใส่ไว้แล้วนะคะ เราก็จะมานำสีผสมอาหารค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ โอเค ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะนำกรวยนะคะ มาใส่ตรงปากลูกโป่งนะคะ แล้วเราก็จะนำ Baking Soda ใส่สักประมาณ4ช้อนชานะคะ2 3 4ค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่4นะคะ เราก็จะนำลูกโป่งที่ใส่ Baking Soda มาครอบที่ขวดนะคะ
โอเครอบปากขวดแล้วใช่ไหมลูก
คราวนี้เราจะมาดูปฏิกิริยากันนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ผลลัพธ์ก็คือจะมีแรงดันอากาศในลูกโป่งนะคะ
มะปางคะหมอม้าถามว่าก๊าซอะไรที่ทำปฏิกิริยาน้ำส้มสายชูกับ Baking Soda คะ
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เราก็จะมาสรุปผลการทดลองกันนะคะว่า Baking Soda เมื่อเจอกับน้ำส้มสายชูนะคะ จะทำให้เกิดปฏิกิริยา คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ทำให้จะมีแรงดันอากาศในลูกโป่งนะคะทำให้ลูกโป่ง ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ลองไปทำดูกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย